ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6554 ออกทะเล เมื่อโฮเวิร์ดได้ยินดังนั้น เขาถามอย่างรวดเร็วว่า คนลักพาตัวเรียกร้องอะไรหรือเปล่า เจนนี่ตอบว่า ใช่ พวกเขาต้องการ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และต้องเป็นสกุลเงินดิจิตอล 1,000 ล้านดอลลาร์ โฮเวิร์ดอุทานออกมา คนลักพาตัวพวกนี้กล้าไม่น้อย พันล้านดอลลาร์ มีใครเรียกค่าไถ่มากขนาดนี้ แม่งบ้าไปแล้ว เจนนี่ได้ยินเขาว่าเรียกสูงเกินไป อดไม่ได้ต้องร้องไห้ด้วยความคับข้องใจ สะอึกสะอื้น ท่านผู้นำ พวกเขาเป็นกลุ่มปีศาจใจดำ เงินพันล้านที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ค่าไถ่ แต่เป็นเงินช่วยชีวิต เงินช่วยชีวิต โฮเวิร์ดถามว่า คุณหมายถึงอะไร เจนนี่ร้องไห้ พูดว่า มีเพียงให้เงินไปจึงช่วยชีวิตพ่อลูกได้ ไม่เช่นนั้น พวกเขาจะฆ่าสามีและลูกชายฉันโยนลงทะเล มารดามันเถอะ โฮเวิร์ดพูดด้วยความขุ่นเคือง นี่แม่งไม่ใช่ลักพาตัว เป็นโจร ได้ 1,000 ล้านยังไม่ปล่อยคน ใช่ เจนนี่โอดครวญ พวกเขาให้เวลา 48 ชั่วโมง หากไม่ได้เงินเขาจะฆ่าสามีและลูกของฉัน โฮเวิร์ดเงียบไปครู่หนึ่ง ถามเธอว่า ตอนนี้คุณคิดอย่างไร ให้หรือไม่ให้ เจนนี่ร้องไห้ ตอบว่า ท่านผู้นำ ฉันอยากจะถามว่าพอจะมีวิธีระบุตำแหน่งได้หรือไม่ จากนั้นให้หน่วยนาวิกโยธินไปช่วยพวกเขา ฉันจำได้ว่าคุณเคยทำเช่นนี้มาก่อน หลายปีก่อน มีสมาชิกหลักอายุน้อยตระกูลรอชาย ถูกกลุ่มกบฏติดอาวุธท้องถิ่นลักพาตัวขณะพักร้อนในอเมริกาใต้ เวลานั้นวุ่นวายมาก กองทัพสหรัฐตราหน้าอีกฝ่ายเป็นองค์กรก่อการร้าย ส่งนาวิกโยธินหลายพันนายบุกไปสังหาร ชาวอเมริกันทุกคนคิดว่าเป็นปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายขั้นเด็ดขาด ที่แท้เพียงเป็นการช่วยเหลือเพย์บอยตระกูลรอชาย แม้คนอเมริกันไม่รู้เรื่องนี้ แต่สมาชิกตระกูลรอชายทุกคนรู้ เมื่อโฮเวิร์ดได้ยินว่าเจนนี่ต้องการให้เขาระดมพลนาวิกโยธิน เขาเม้มปาก ถามเธอว่า คุณคิดว่านาวิกโยธินจะพบพวกเขาภายใน 48 ชั่วโมงหรือไม่ แม้พบพวกเขายังต้องวางแผนช่วยเหลือ คุณคิดว่าจะช่วยเหลือได้ภายใน 48 ชั่วโมงหรือไม่ เจนนี่พูดด้วยความตื่นตระหนก เรื่องนี้ฉันไม่รู้อะไรมากนัก วิดีโอที่พวกเขาส่งมา ไม่แสดงข้อมูลสำคัญ ดูเหมือนเป็นแค่ทะเลกว้างใหญ่ นั่นก็ใช่ โฮเวิร์ดพูด จะหากองเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลกว้างใหญ่อย่างเป็นเรื่องยาก ไม่ต้องพูดถึงคนสองคน พูดจบ โฮเวิร์ดพูดต่อว่า เจนนี่ ฉันแนะนำให้คุณวิเคราะห์สถานการณ์อย่างมีเหตุผล 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย โดยเฉพาะสำหรับตระกูลฮอกวิทของคุณ หากใช้เงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ไป พาคนกลับมาได้ก็คุ้มค่า แต่ประเด็นคือ เป็นเรื่องน่าขันที่คุณไม่เห็นใครเลยหลังจ่ายเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ บทที่ 6555 เจนนี่ตกใจ ถามอย่างรวดเร็ว ท่านผู้นำ คุณคงไม่ใช่ขอให้ฉันยอมแพ้ โฮเวิร์ดปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ อย่าพูดไร้สาระ อย่าเข้าใจฉันผิด ฉันอยากให้คุณคิดให้รอบคอบ จะตัดสินใจจัดการเรื่องนี้อย่างไร อีกฝ่ายให้เวลาคุณแค่ 48 ชั่วโมง ฉันไม่สามารถช่วยคุณหาคนได้ภายใน 48 ชั่วโมง ไม่ต้องพูดถึงว่าคนอยู่กลางทะเล แม้พวกเรารู้ว่าวิดีโอนั้นถ่ายที่ไหน แต่รัศมีที่ต้องค้นหาอย่างน้อย 1,000 ไมล์ทะเล คุณรู้ไหมพันไมล์ทะเลกว้างแค่ไหน เจนนี่พูดโดยไม่รู้ตัว นั่นคือ 3.14 ล้านตารางไมล์ทะเล ถูกต้อง โฮเวิร์ดถอนหายใจ สถานการณ์นี้ แม้ส่งกองทัพเรือสหรัฐออกไปก็ไม่อาจหาคนได้ภายใน 48 ชั่วโมง ฉันจึงให้คุณพิจารณาจะให้เงินหรือไม่ เจนนี่พูดอย่างเชื่องช้า ท่านผู้นำ หาก 1,000 ล้านดอลลาร์สามารถนำพวกเขากลับมาได้ฉันยินดีจ่ายเงินจำนวนนี้ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ คนเหล่านั้นในอนาคตจะขอเงินต่อหรือไม่ นี่อาจเป็นการเสียเงินเปล่า โฮเวิร์ดพูดตรงๆ เจนนี่ เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องพูดอย่างอ้อมค้อม คุณคงไม่อยากใช้เงินจำนวนนี้ใช่ไหม ใช่ ก่อนเจนนี่แต่งงานกับฮอกวิทเธอเป็นคนตระกูลรอชัยและมีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับโฮเวิร์ด เธอจึงถอนหายใจ พูดอย่างตรงไปตรงมาเหมือนสิ่งที่เขาคิด ฉันไม่อยากจ่ายไปจริงๆ เมื่อจ่ายไปตระกูลฮอกวิทจะอ่อนแออย่างมากอาจไม่มีโอกาสลุกขึ้นยืนอีกครั้งในอนาคต เพื่อประโยชน์ของตระกูล ฉันไม่ต้องการให้เป็นเช่นนี้ โฮเวิร์ดกล่าวว่า การตัดสินใจของคุณมีเหตุผล เป็นฉันคงเลือกแบบเดียวกัน พูดถึงจุดนี้โฮเวิร์ดเปลี่ยนหัวข้อ พูดว่า แต่คุณต้องคิดให้ชัดเจน หากคุณไม่ให้เงิน คนเหล่านี้อาจนำวิดีโอไปเปิดเผยต่อสาธารณะ วิพากษ์วิจารณ์คุณอย่างเปิดเผยไม่ยอมจ่ายเงินช่วยสามีและลูกชาย อย่าลืมก่อนหน้านี้คุณใช้นามสกุลอะไร เมื่อถึงเวลานั้น ตระกูลรอชัยได้รับผลกระทบเช่นกัน จะถูกดึงเข้าไปร่วมด้วย เมื่อได้ยินสิ่งนี้ เจนนี่ถามอย่างกังวลใจ คุณหมายความว่าให้ฉันมอบเงินให้พวกเขาหรือ โฮเวิร์ดถอนหายใจ พูดว่าไม่จ่ายเงินจะเอาตัวเองไปเสี่ยงตกเป็นเป้าการวิพากษ์วิจารณ์สาธารณะ ทำไมไม่มอบเงินจำนวนนี้ และเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้กระทำ ทำให้ตัวเองเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ชาวอเมริกันทุกคน ภรรยาและแม่ผู้น่าชื่นชม เจนนี่รีบถาม ท่านผู้นำ คุณอยากให้ฉันจ่ายเงิน จากนั้นให้เปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะ โฮเวิร์ดพูดอย่างเด็ดขาด ใช่ ให้เงินก่อน และแจ้งข่าวให้สื่อทราบทันที เมื่อถึงเวลาฉันจะช่วยเติมเชื้อไฟ หาสื่อกลุ่มใหญ่มาสัมภาษณ์คุณ คุณต้องกลั้นน้ำตาต่อหน้ากล้องสื่อ ผู้ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อสามีและลูกชาย หรือรวมถึงชีวิตของคุณเอง ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง คุณจะกลายเป็นแม่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในอเมริกา และชื่อของตระกูลฮอกวิทของคุณและตระกูลรอชัยจะได้รับการประชาสัมพันธ์ในเชิงบวก ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมาก คุณจะนำตระกูลไปสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้น คนอื่นในตระกูลของคุณจะไม่กล้าไม่ติดตามคุณ อำนาจจะอยู่ในมือของคุณเพราะชื่อเสียงได้รับความนิยมมาก ผู้คนทั่วสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนคุณ ยืนหยัดเพื่อคุณ คุณคงรู้ดี ทุกคนอยากร่วมมือกับคนดัง โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงยอดเยี่ยม เจนนี่ นี่เป็นโอกาสทองของคุณ